เนทกับเอวาควงแขนกันเปิดใจเคลียร์ถึงดราม่าพร้อมกับแผนงานแต่งงานอยากจะมีทายาทแล้วสำหรับข้างรักหนุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดังกับหลายคนที่คงรู้จักกันเป็นอย่างดีอย่างสำหรับเพราะเธอคนนี้ชื่อเสียงโด่งดังที่ในโลกโซเชียลมานาน และสำหรับ มายเนท นั้นหรือว่าช่อง มายเนท มายเนท นะ ปัจจุบันกำลังคบอยู่กับทายาทเจ้าของธุรกิจยาหมื่นล้านนั่นเอง เอวาปอนสุวรรณที่เป็นอีกหนึ่งคู่ที่สร้างความคอนเทนต์ที่สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับเป็นประจำนั่นเอง ล่าสุดช่องเนทนั้น ไมเนทนั้นก็ควงสาวสวยคนเอวาปอนวันนั้นก็ออกมาทั้งและออกสื่อครั้งแรกพร้อมกับเคลียร์ประเด็นดราม่าที่ประเด็นพร้อมกับถึงเรื่องที่คู่นั้นไม่เหมาะสมหรือว่าคบกันเพราะว่าเรื่องเงินนั่นเองผ่านทางรายการคุยสามแซ่บช่องวันสามสิบเอ็ดและตอบคำถามถึงเกือบสองปีแล้วแต่ไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยแตกต่างกันบ้างเนทเนทนั้นก็เยอะและก็เหมือนกันที่เราก็ชอบอะไรที่คล้ายๆกันด้วยเอวาก็บอกว่าต่างกันก็จะมีประวัติไม่ธรรมดาไม่จำเป็นต้องไปถูบ้านนะก็จะมีบางที่ที่เนทนั้นก็ได้ยกมือไหว้ทุกวันทุกครั้งที่ได้เจอครอบครัวหนูหนูก็จะบอกว่าเนทนะต้องยกมือไหว้นะและเราก็ต้องพูดครับหนักมากครับมากขึ้นนั่นเองและหรือบางทีบางทีขั้นที่ได้ในการที่อยู่ใกล้กับผู้ใหญ่ต้องมีโมเมนต์โน้มตัวลงพอพอผ่านไปอะไรก็อย่างนี้เนทก็เพราะว่ามีอเมริกาเคยคุยกับผมพ่อเพื่อนก็เหมือนกันอายุเท่ากันนั่นเองแต่ทะเลาะกันกันบ้างไหมเนทก็ต้องมีธรรมดาธรรมชาติดีนิดหนึ่งหน่อยนะคะพร้อมมากจนจะเป็นพิ พิธีการเสนอคลิปนี้จะนำมาเสนออะไรบ้างมันก็ทะเลาะกันหลายแรงเอวาก็เหมือนกับว่าเหมือนการศึกษามากกว่าและคุยกันด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มีบาง บ้างไหมแต่เอวาก็หลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ะมันเป็นโปรโมทโปรโมชั่นหรือเปล่าแต่หนูว่ามันผ่านมาหกเดือนแล้วนะคะมันก็ไม่ใช่โปรโมชั่นแต่มันก็ต้องรอดูว่าอีกสองปีเนทนั้นจะเปลี่ยนไปไหมแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าก็เบื่อเขาเบื่อเขาแล้วก็รู้สึกว่าเหงาด้วยนั่นเองแต่ก็ได้เจอพี่เนทและก็ไปเจอ ที่ทีมงานทุกคนที่รู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่สองคนนั่นเอง แต่ก็สนุกด้วยกันที่ทำกิจกรรมใหม่ๆ ใหม่นะก็ไม่รู้สึกนะ ก็เห็นซื้อตุ๊กตาให้หนูเป็นแสนโดยคนค่าเลยนะคะสองเอวาก็เป็นคนที่อันเดียวกันแต่ไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่จริงนะคะ แต่ไม่ได้เป็นซูเปอร์ด้วย แต่หนูก็อยากได้จริงๆ และทำไมต้องสะพายถึงเขาด้วยตุ๊กตาล่ะ เนทก็บอกว่าเป็นวันเกิดของของน้องเขา และครบรอบหนึ่งปีเราด้วยนั่นเอง แต่เห็นตั้งใจทำและก็เลยเข้าไปทุ่มเทและกับทุกอย่างที่อยากจะมีสะใภ้และก็ให้เขาเป็นคนเป็นพิเศษและอันนี้เขาก็ขอด้วย แต่เขาก็เคยมีอีกอันนึงแล้วมาก่อน แต่ก็ไม่ได้ไม่ดีเท่ากับตัวนี้ก็ที่ต่อศิลปศิลปินที่อยู่ในลิงก์และโปรโมทพิเศษด้วย นี่ลึกๆอยากจะมีลูกไหม เนทก็บอกแน่นอนอยู่แล้วครับ และเอวาแต่ก็ไม่ได้ไม่เป็นไม่เป็นลูกเพศ แต่ว่าไม่สเกตอะไร แต่อดีตหนูก็เคยขายต่อให้ทำอะไรด้วย แต่มีแผนว่าจะแต่งงานหรือไม่ยัง เนทก็บอกว่าอยู่ที่ครอบครัวของน้องเลยนะครับ แต่แน่นอนครับผมพร้อมแล้ว แต่เมื่อไหร่จะเข้าอนุญาตนั้นเขาก็จะรู้สึกว่าเนทนั้นก็จะพิสูจน์ตัวเองพอแล้วแน่นอนครับ เอวาก็มองว่าอีกหนึ่งอีกกี่ปี เอวาก็อีกสักสองสามปี แต่อย่างแน่นอย่างที่บอกว่าก็ก็ขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ว่าจะเลื่อนหนูไปเป็นทุกวันนี้ก็ได้มองให้กับคุณพ่อคุณแม่เป็นอนาคต เนทกับเอวาก็เคลียร์และที่คบกันเพราะว่าสร้างกระแสหรือเงิน คบกันเพราะว่าสร้างครอบครัวจริงๆค่ะ และวางแผนที่จะแต่งงานอีก สองสาม ปีข้างหน้า แต่ก็โดยเนทนั้นก็พร้อมแล้วแต่แค่รอแค่อนุญาตของฝ่ายผู้ใหญ่จากฝ่ายหญิงเท่านั้น